Distancing อยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ
Distancing หรือเว้นระยะห่างอย่างไร ให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า
ใกล้เกินไป ห่างกันหน่อยก็ได้ ต้องห่างกันแบบนี้จะได้ปลอดภัย นี่ก็แน่นเกินไป มันเสี่ยงนะรู้ไหม เฮ้ย ออกมาเฮ้อะ จะได้ลดความเสี่ยง นั่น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  ทำไมไม่ใช้ช้อนกลาง ต้องใช้ช้อนกลางของใครของมันแบบนี้ถึงจะปลอดภัย
อย่าลืม อยู่ห่างๆกันอย่างห่วงๆและสวมแมสแค่นี้ก็ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แล้วโดยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกครับ